สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เราก็มาอยู่กับมิสเตอร์เกมนะฮะ
ครับ
จองตัวนานนะฮะคนคนนี้
<laughs>
<laughs> ก็จะได้มา
วันนี้ วันนี้นะครับ มีมิสเตอร์หนึ่งนะครับโอ้โหมาเยี่ยมที่บ้านนะครับก็เลยมีส้มตำนะครับ
อืม เออ
ชวนกันกินนะครับ วันนี้มีหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆนะครับผม นี่
หอบส้มตำจากบ้านมานะฮะสามสิบกิโล
ใช่ แล้วก็หอบไก่มาสองไม้สามไม้เนี่ยนะ
<laughs>
โอ้โหจะพอกินเลยเนี่ยฮะ
เออ หกไม้
ก็
อืมมันร้อยหนึ่งพอดีกับข้าว
ไหนไหนข้าวเหนียว
ข้าวอยู่ไหน
<laughs>
<laughs>
มาเตรียมพร้อมกันเลย
เอาวันนี้บใส่กระติบมาข้าวเหนียว
ไม่ใส่ใส่ถุงเนี่ยเอา
อืม
เอาถุง
ชอบเนี่ยใส่ถุง
ใส่ถุงก่อน
<laughs>
<laughs> มาคุณผู้ชมครับผมวันนี้
มาครับผม
ส้มตำไก่ย่างหมูกรอบครับผมแหม
อืมไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยนะฮะ
ใช่ นะ
มา
ลองชิมส้มตำก่อนส้มตำแถวบ้านเขาอร่อยหรือเปล่าลองชิมก่อน
อ่า พูดเหมือนไม่เคยกิน <laughs>
อืม หอมมาสองถุงนะครับ
อืม
ปูปลาร้าเหรอ
อ่าปูปลาร้าผสมครับผม
อืมอื้อหือ
อืม
น้ำปลาร้าแบบเข้มข้นมาก
แดด
มัน
แดดก็ส่งผมคนเดียว
เหมือนกับทำเองเลยน้ำปลาร้า
อืม
<laughs>
<laughs>
อ่ะหมูกรอบเหรอ
เอามาเอามา
อ่ะลองชิมลองชิมอ่ะลองชิมก่อน
ทำเองหรือซื้อมาอันนี้
ครับซื้อมา
อืมแต่ทำเองนิดนึงก็ไม่ได้
ทำเองกรอบกว่านี้
อืมแดดก็ส่องแต่ผมคนเดียวนะฮะ
เออซองไปเถอะซองหัวร้านอ่ะ
<laughs> แหมเปิดหน้าผากขึ้นมาเลย
อือหือ
อืมข้าวเที่ยงมีคนบ่นหิวข้าวนะครับ
อืมไอผมก็หิวก็ไม่มาสักที
อืม
ส้มตำอร่อยอ่ะมาครับผมคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผมส้มตำครับเมนูเด็ดๆแซ่บๆนี้อากาศร้อนๆนะครับผม
อืม
อืมอันนี้ไปเอาตับไก่ไหนมา
ร้านเดียวกันเลย
ฮะ
ร้านเดิมร้านเดิม
อ๋อ
ได้ข่าวสาวมาหางานการไม่ทำนะครับ โดดงานบ่อยนะคนคนเนี้ย
อืม
<laughs>
มีแขกเลยทำงานทำไม
อืม
อืม
พาไปเที่ยว
อืม
เที่ยวไหนล่ะอืมสงสัยพาไปเที่ยวไหนบ้านเราเนี่ยมันมีที่เที่ยวเหรอ
นะ มีเยอะแยะ
รีสอร์ทโรงแรม
รีสอร์ทโรงแรมเยอะเยอะเยอะแยะ
อืม <laughs>
<laughs> คุณจะมาถามอะไรอย่างนี้นะฮะกินข้าวเนี่ย
อืมอย่าเขินสิ
โอ้โห
นานทีมาก็ถามหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนี้ชอบซุ่มเงียบเขาซะ อืม
หนังหมูกรอบ
อืม ทำเองไม่กรอบขนาดนี้นะฮะ
ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมหมูกรอบเนี่ย
หืม
เกือบอาทิตย์แล้ว
มันอย่ามากรอบเนี่ย
เอ้า หมูกรอบอะมันก็กรอบอยู่แล้วแล้วก็มาทอดซ้ำหรือว่าอุ่นซ้ำมันก็ยังกรอบเหมือนเดิม
อืม
แช่ช่องฟิตไว้ถ้ากินได้หมดอ่ะ
กินไปอาทิตย์
อืม
แล้วจะมาถ่ายคลิปไง
เมื่อวาน ไม่ได้ถ่าย
อ๋อมีคนเบี้ยว <laughs>
นนท์ไม่อยู่ครับเมื่อวาน
อืม
วันนี้ก็เลยถ่ายตอนเที่ยงอาจจะลงตอนบ่ายนี่แหละ ลงสดเลย ไม่ข้ามคืน อืม เราชอบหมูกรอบนี่หว่า
บอกข้ามคืนดูหน่อยหนึ่งอ่ะ
อืม ชอบหมูกรอบนี่หว่าไป เอาจีนก่อน
อืม
เอาจีนไหม
เน้นหนัง
เอาเน้นหนัง
อืม กินลำมือหมูกรอบปะ
โอ้ยอร่อยดินุ่ม
อืม ไปโขทัยได้ถ่ายคลิปป่ะ
แต่ได้ว่าคุณไม่ติดตามผมเลยนะ
ยังไม่ได้ดูเลย
เออ
มีเวลา ทำบ้านใหม่ไง อืม
ผักบุ้งครับผักบุ้งก็มีขาวๆเลย
เอามาหน่อยผักบุ้ง เอามาจากไหน
ตลาด
<laughs>
ก็ถามไปเรื่อยเนาะคุณผู้ชม
อืม เด็ดใช่ป่ะ แคบหมูเนี่ยแคบหมูนะหมูกรอบ ดูครับคุณผู้ชม นั่งล่มอยู่คนเดียว
เอา มันบ้าง
ไอ้อ้วน
อืม
นั่งล่มอยู่คนเดียวนะทุกคน
กินไปเถอะ
ให้แขกตากแดดมีที่ไหนมีบ้านเดียวเนี่ยแถวเนี้ย
ล้วงมาดีตากแดดเลย
หือ
เอาเนื้อ
อืม
มาเลยคุณผู้ชมหูวิ่งหมูกรอบ
พออิ่มแล้วก็โยนมาโยนมา
ยังไม่อิ่ม อืม เลี้ยงเต็มที่นะเอาเลี้ยงเต็มที่เลยเนี่ยวันนี้มาวันเนี้ย
อืม
เอาเลี้ยงเต็มที่เลยเนี่ย
อืม เล่นเต็มที่เลย
เออ กินให้เต็มที่เลยเอา <laughs> เอา โจ๊กข้าวเหนียวพร้อมอืม
คนบางคนเริ่มอิ่มแล้วเป็นไงทุกคน
คลิปนี้อาจจะเหมือนกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปพบเจอกันในช่องมิสเตอร์หนึ่งก็คลิปเดียวกันนะครับผม
ครับ
ถ่ายพร้อมกันเลย
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะมาป่วนในช่องมิสเตอร์เกมนะ <laughs> อันนี้อุ่นเหรอ ทำได้อุ่น
อบ
อืมนึกว่าตากแดด นี่สงกรานต์กินยังไงดิเฮ้ยสงกรานต์นะปีใหม่ ฮะ ปีใหม่
ปีใหม่ก็ เข้าวัด ฟังพระสวดมนต์ครับผม
อืม คำพูดเมื่อตะกี้นะฮะ ผมรู้นะคุณผู้ชมคิดยังไงกันอยู่นะครับ
<laughs>
เข้าวัดทำบุญนี่ ผมรู้แล้วคุณผู้ชมคิดอะไรกันอยู่ตอนมิสเตอร์เกมพูดเมื่อกี้นะ
ก็ไปฟังธรรมปีใหม่ก็สวดมนต์ข้ามปีไงใช่ไหมครับ ใช่ไม่เหมือนมิสเตอร์หนึ่งครับผม กระดกแต่แก้ว
อืม ก็อยู่ด้วยกันน่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า อืม อือ
อืม มองไม่เห็นเลยโต๊ะสูงอยู่เลย มากินที่บ้านมิสเตอร์เกมต้องกินท่าแปลกนะฮะ โต๊ะสูงมาก
เข้าโลหนึ่งอะเนี่ย
หือเกือบ
ครึ่ง เข้าโลหนึ่งครึ่งโลมา
เลยกึ่งโลมาแล้ว
เหรอ
เห็นเขายุ่มมาเลยเลยอ่าไม่ต้องออกครับ
เหรอ สามสิบบาท
หือ
สามสิบบาทเหรอ
นี่เขาสี่สิบเลย มันร้อยหนึ่งพอดีเนาะรวมแล้วบอกไม่ต้องทอนนี่ ป่ากันละ
ป่าจะละ เขาบอกว่า ไอ้น้องมามันมันเด้อ
อืม อืม ไอเกมมันบ่เคยซื้อเลย
อืม
<laughs> ไม่ซื้อหรือไม่กล้าแวะก็ไม่รู้ว่าทุกคน
ทำไม
อืม
ฮะ
<laughs> มีของดีอยู่แถวนั้นนะ ไม่ค่อยกล้าแวะนะ วัดนะฮะเข้าวัดไม่ค่อยได้
ร้อนรุ่ม
อืม ขายใกล้วัดไปหน่อยนึง
อืม ตับล้ำอ่ะ ตับอร่อยมากคุณผู้ชม
อืม ไม่ชอบกินหอยนะชอบกินตับแทนแล้วฮะตอนนี้
มันเหม็นคาว
อืม ขาวเลย กินทั้งวันเลย
อืม
ได้ข่าวกินทั้งวันยังขาวอยู่เหรอ
คาวดิ ของมันคาวนะมันก็ต้องคาวธรรมดา
อืม หอยนะ
ต้องล้างให้ดี
ใช่อย่างล่าง ใช่อย่างล่าง
พริกผสมกับเกลือ
หืม ใช่เหรอ
ใช่ให้มันอ้าแบบแล้วก็มันจะคาย
อืม
คายดินออกมา
ต้องมีอย่างอื่นไง พริกกับเกลืออย่างเดียว แม่น
จะเบาตับไม่หลายนะ
นะเหมามาแล้วเนี่ย
จับไม่สองไม้อะ
มาทุกรอบแม่ค้าเขาจะบอกว่า เหมาเลยจะหมดแล้วทุกรอบ เดี๋ยวขี่รถกลับไปก็เอามาตั้งอีก
กลยุทธ์ในการขาย
<coughs> พอกลับไปถามเอ้าเมื่อกี้บอกหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เขาบอกเขาย่างใหม่เมื่อกี้ เย็นเชียบเชียว พักอย่างนะ
จัก
ฮะ อืมมองไกลๆไข่ใบกัญชาเหมือนกันนะ
ผักอะไรไม่รู้
รสชาติเป็นจังไง
อร่อย
โอ้ตำส้มอยู่ข้างในกินนะกิน
นะ
ข้างในหมดแล้วมันติดด้วย อืม กะว่าจะมากินแตงไทยเขาสักหน่อยฮะ ไม่รู้มีหรือเปล่า
ในสวน ในสวนในสวน
หืม
ในอยู่ในสวน อืม
เอาจานมา ดูครับคุณผู้ชมการกินชะอมที่ถูกต้องนะฮะต้องไม่แกะหนังยางนะฮะ
แกะมันก็ลุยลงถ่านหมดเลย
เออล้างยังไงครับเนี่ยไม่แกะหนังยาง
แล้วก็ล้างแล้วค่อยมามัดสิโอ้ฉลาดน้อยอะ
เชื่อไหมครับคุณผู้ชมล้างแล้วค่อยมามัดอีกรอบนึง <laughs> ผมยังไม่เชื่อเลย
ตาหยีนิดนึงคุณผู้ชมตาไม่สู้แสง
ทำไมฮะ
ก็ตาไม่สู้แสง
นึกว่าเมาค้าง <coughs> คนบอกรอกินข้าวบอกหิวข้าวแต่จะไปนอน นะฮะ
ทำงานดิก็เลยทำงาน งานไม่เยอะแยะกินแล้วไปนอนมัน สบายเกิน
ไหนอ่ะ แต่มายังไม่เห็นทำงานเลยทุกคน
อืม
ได้หลายกว่าแตงไทยปีนี้
รถสิบล้ออ่ะ
อืม ใครอยากกินแตงไทยนะครับสั่งได้ทางเพจเนี่ยแต่ไม่มีขายนะฮะสั่งได้ครับแต่ไม่มีขาย สั่งเล่นๆสนุกสนุกขำๆนะครับผม เช็คยอด ว่าจะมีคนสนใจเยอะไหม <laughs>
อืม อืม
เนี่ยตะกี้บอกหิวอิ่มแล้ว
ก็รีบกินไงไม่ได้มัวพูดไปเรื่อย
อืม
กินปูเนี่ยเอา อืม
อืมเขาบอกคิดจะแกะให้เขาเลยปูเนี่ย
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมปูนะครับ
อืม
ก็ยังเป็นตัวอยู่
นะอิ่มแล้วทำไง
อืม จะปิดคลิปเหรอ
จะไปแล้วไปทำงานต่อไงคุณผู้ชมอิ่มแล้วอ่ะต้องไปทำงานต่อนะครับผม
อื ม ขยันขึ้นมาทันทีทันใดนะครับผม
อืมใช่
<laughs> อ่ะ
อิ่มแล้ว
สำหรับคนที่
ใคร
ให้แกล้งมิสเตอร์เกมนะครับผม ไม่มีโอกาสเลยฮะเพิ่งมาถึงก็ถ่ายเลย
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเลยอย่าแกล้งนะไม่มีโอกาสได้แกล้งหรอก
<laughs> อ่า
ผมเนี่ยแกล้ง
แกล้งตอนไหนฮะระวังตัวตอนนี้
อืม เอาตัว
<laughs> ระวังตัวกันหมด ไว้ใจใครไม่ได้
เร็วเร็วโอ้โห งานการรออยู่
<laughs> อ่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
อืม
กดให้ช่องมิสเตอร์เกมด้วยนะฮะ
ครับ
อ่าเอาไหมเอายอดไลค์ยอดแชร์ไหม
เอาสิเอาสักล้านหนึ่งอ่ะ
<laughs> อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย หมูกรอบกรอบเลยกรอบไหม
กรอบกรอบ